เอาโอ้
มันสนุกอะลูก
ยังไงลุงเต้นให้เบิ้งเบิ้งไอ้ยะ
เรียบเรียบเปรียวใจยามาไกลบ้านเรียนลำนอง
พี่เอมสวัสดีค่ะ
ที่เวลาสอนเกิดจากแค่มาจ้า
เอ้ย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 
ตากินน้ำมะพร้าวไหม
เงินมีอยู่ยี่สิบบาทหายว่าจะซื้อไอ้น้อยกินแล้ว
อ่ามันไม่ลง TikTok นะ
จ้อย อันนั้นมีกะจี้ไหมลูก
ลงได้ไม่ได้ดอก
อู้สุดยอดสุดยอด
นะ
ลงไม่ได้เตีย
หมอมันสีดัง
ขอยี่สิบบาทบ่
ครับ
อีกนะ
อ๋อ
ผมพอพอพอ
เอาครับ
แล้วสินะ
ยี่สิบบาทครับสาธุครับ
ครับครับพอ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 
เสียบอลทางสายเจ
เออพรรับพรรับพร
สายเจ
สาธุลูกหลานไปจากไหนมีความสุขความเจริญความก้าวหน้าอ่า รับก็ได้เงินหมื่นเกินได้เงินแสนขอให้เจ้าแก้วมีโชคให้ปลอดภัยสาธุเจ้าที่เจ้าทาง
โอ้ สวัส
สาธุ
เจ้าป่าเจ้าเขาคุณพระคุณเจ้า ทุกองค์ทุกองค์ทั้งเก้าพระองค์นี่แหละสาธุ
สาธุ
ให้ลูกหลานเดิน
สาธุ
อ่าอวยพรเกินยี่สิบบาทแล้ว
ถึงจุดหมายปลายทาง
เกิน
อืม
ดีครับ
ยี่สิบ
อวยพรเกินโควต้าแล้วนะ
มีแฟนกว่ามีแฟนสวยๆ
โอ้ สวย
โอ
งาม
อยู่แล้วครับแฟนผมครับ
้ นี่ถึกใจ
ครับผมโสดนะท่าน
ๆว่าเอาแบ่งตาเบิ่งเด้อหามาแบ่งตาเบิ่ง พูดหยอกเล่นนะลูกเด้อ
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาแล้วตาจะไปไหนนี่เต้นให้มาก่อน
คือมาถามกางเกงแล้วก็สิ่งแท้
วิ่งวิ่งก่อนครับ
อ๋อวิ่งก่อนบ่
เออเก็บรถตรง
ผมอยากได้กางเกงตามแล้ว
โอ้ตา
ฮะ
แลกกางเกงกันบ่
นี่ไอ้ตัวอะไรเลย
อ๋อ
ไม่อยาก
ว้า
เอ๋
อยากฟังสนุก
เอ๋
ไปครับตาโชคดีครับตาอย่าไปชนสาวตาได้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 
เออ ไอ้ยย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 ยโอ้เป็นมักเรียนเนี่ยเนาะ
โอ้คนละแรง
มาอยู่กับผมบ่ครับ
ห่วยเจ้าอย่าแล่นไปใส่รถที่ล่ะ
อ่า
เจอคู่ปรับเลยครับ
สับเปลือกรีดเมียไหม
เป็นได้ล่ะ ช่างเกี่ยวเมื่อกี้ได้ยืนดู
บอกว่า บอกว่าสูแล้ว
โอ้ดู กำลังงาม
โอ้ให้ยี่สิบบาทไปเลยอ่านลานเลยมาไป
เปิดอาดลาดแล้ว เธอคงเปิดอาดลาดกับเขาแล้วสินะ โอ้ ยังบ่มีไผมาอยู่ครับ
อาจะได้ได้ครับเนี่ยสิไปลงจะได้ลงกักลงเนี่ย
โอ้ยไทยไปก็ลงในสลับมันตัดบ่ติดแมงดอก
ได้มันหานาทีคุณลงหาตายสองนาทีก็ลงสองนาที
รถสาวแคทนั้นใช่ค่ะ รอด้วยมารีบมา
พี่ยังอยู่ตาจงอยู่
แล้วยอดวิวขึ้นแล้ว
เขาจะไปแล้ว
ยี่สิบแล้วไกลบ่จากนี้ไปบ้าน
ไกล
สามสิบนาทีไกลซ้ำไหน
สี่สิบโล
โว้ยหาหอนก็ไม่แองดอก
เอายี่ลีสุดเขตนี่เดี๋ยวพาสับเปลือไปหาเซียวน้ำเนอ
เดี๋ยวสร้าง
เดี๋ยวค่ะ
โอ้ยบอลเพื่อน
พี่ไปทางลาดบอไปทางลาดบอใกล้
นี่เด้คันนี้เด้มาแล้ว
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว
รถตู้อีสาน
ได้น้ำแต่งแคป
มาดิ
เออลมลม
เออ
เออค่อยๆบ่ได้ยิน
ๆโอ้รถสวยๆมาแล้ว
ได้เลยครับ ได้เลยครับ อันนี้เป็ดอีกเบตะดุใช่ไหม
มันมี
ฮะ
ใช่
เป็ดเป็ดหรือเจ็ดวะ
โอ้รอเถอะวะ
นี่ก็ต้องใส่ลงลาบไก่
สวัสดีครับผมไหนขอเดินดูรถหน่อย
แปดดีหรือเจ็ดดีวะ
โอ้สาใต้ลำแต่งครับ มาจากเสียอัน
ไม่ได้พูดอย่าง
อันนี้มันเหล็ก
โฮเหล็ก
เหล็กของดีหมดเลยกูลองยัง
เอาพวกแมนมันเสียงใสกว่า
เหล็กก็ถูกเหล็กก็เหล็กเว้นตามผมเขามีเขามีตกคอเหล็ก
เออ
เหล็กอย่าง
โอ้ยเครื่องบึงเครื่องมันเลยเนาะมึงเครื่องบึง
ไม่ใส่เนาะเขาก็ใส่เหล็กเหล็กก็ต้อง
โอ้
แต่บางคุณหลังนี่ดอกหาใจ
รอจัด
เหมือนกลวยมันเล็กอ่ะ
มันไม่เอา
เออ
จับจับหนึ่งเม็ดได้ข้างบนหัวมีอะไร
เหมือนเหมือนกลวยมันเล็กอ่ะ
ข้างบนหัว
มีหวอไหมมีหวอไหมเปิดหวอมั้ง
อยากจับเด้บนหัวมีอะไรจับหน่อยเด้
แล้วหัวอยู่ตรงไหนวะ
บนหัวมีอะไรจับหน่อยเด้
เออเอาละเว้ย
เอาเอาเอา
เฮ้ยอย่ายกด้ามเขาเด้อลูกพี่
ด้ามหนึ่งด้ามหัวเลย
เออจะพูดไปถึงไหนด้วยครับ เอาไหนหัวอยู่ไหนอาทวะ
เอา
เอาหาหมกกองไม่เจอพวกนี้เลย
เออ
ทำไมมันขึ้นช้าใช่ปะขึ้นช้ามากเลยของของพี่นี่เตะปุ๊บขึ้นเลยดิ
ผมกี่ขา
ตี
ขาเขาต้องใช้ดีดึงไฟหรือเปล่า
ช้ามากเลย กี่กี่โวลต์วะ
เอาขึ้นไปดูแล้วครับ อยากรู้
พญาวานอนไปทำอะไรไม่ใช่จ๋า
สอง
พญาวานอนขึ้นไปทำอะไรไปดู
ต่อไฟอะไรวะ
ต่อไฟรถพญาวานอนสงสัยแล้วสงสัย
ต่อไฟมันขึ้นช้าเกินปกติมันว้าว
อะไรนะ
โอ้โหไปแล้วเอาหายเปิดอาดลานแล้วครับ
โอเคครับผมโอ้
โอ้ย
ก็เลยว่าเอาสิบหกที่เขาบอกว่าไม่โทษเลยเนี่ยเอาลงก็ได้
ไปบอกเปิดไฟโชว์ได้ป่ะลูกพี่
เออมึง
ตาย
ถ้าใส่อย่างนี้มันจับไหม
ตั้งไหนรถไหนมี
ขนส่งอะไม่น่าจะจับ แต่ว่าตำรวจน่าจะจับ บดบังทัศนวิสัย
อืม มีหยังให้เล่นก็เล่นเมิดครับ
เดี๋ยวจะไปหาทำรถเขาเดี๋ยวก็ดราม่าอีก
เออ เอออ้าว
เขาไม่ได้ทำอะไรก็แค่ดูตัวนี้
เอออ่า
เดินมาดูยามาก
อ่า อ่าอ่า
เออ
ตอนแรกอะไปทำอะไร
จับอันนี้เฉยๆ
เออ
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 ไม่ได้เห็นอย่างนี้แล้วเนาะ ใครจะด่าก็ให้มันด่าไปป่ะ
อ้าว
ถ้าเขาจะด่าคุณจะ
เอออย่าให้เมียด่าดีกว่า
อืม เออ
ด่ามันด่า
และอาย
เออ
นี่คือกับพี่เบิร์ด
เออ
อันสำคัญบ่เฮ็ดแล้วผิดเนาะบ่เฮ็ดจักเทื่อแล้วมันผิด
อ่าเฮ็ดกับพิษอ่าบ่เฮ็ดกับพิษ
เออ
แล้วบ่เฮ็ดจักเทื่อแล้วเลยผิด
เออ
ให้กินยาแล้วก็นอนหลับ
เออจ้าแล้วก็นอนรับไง
อืม
เออกินแล้วก็เฮ็ด
เป็นยานอนหลับ
เออ
เอาให้กินยาเฮ็ดเฮ็ด
เออ กินยาแล้วก็นอนหลับเฮ้ย
กินยายางยาเสด็จนะสรอมึงยาปลอมมาให้กินหนอ
ยาปลง
ยาอะไร
ก็บอกว่านี่ช่างเอี่ยวกินยานี้ไปนี่อู้สุดยอดเลย
เป็นไดเสียดม
ไม่รู้
เอาไปเผา
อ๋อไปเผา
คน
มันบอกว่ายาเนี่ย กินเสร็จปุ๊บ
เอาคนไปเผา
ต้องรอสักพัก เดี๋ยวมันจะสู้เอง
อืม
รอไปรอมากูหลับเลยวันนี้เช้า
เออ
ก็ได้ตั้ม
เดี๋ยวไม่ซ้ำ
ไปถามสับเปลือสับเปลือกันต้องรอหลับอีก
โอ้ อุ้ยสูงกว่า
นอนรอจนหลับบอกเคยได้บอก
เอานอนรอให้ยาวฤทธิ์
เออ ให้ยามันออกฤทธิ์นอน
อืม
บ่รับ
ไปนอนมาหลับ
รับ
นู่นแหละ
อืม
ก็ลงฤทธิ์นะ
เช้า
เออ ได้
วันนี้คือเมียรักรับเองมาเลย
อ๋อแสดงว่าเราเอาให้ดมกินแล้ว
ฮะ
นะ
บริการกันเลยเอามาสู่หมูกินมัน
โอ้ไม่อยากจะบอกเลยเดี๋ยวรอคลิปสัมภาษณ์เดี๋ยวรอคลิปสัมภาษณ์อันยูทูบเบอร์เขาดังมาเอารอบสองน่ะ
เดี๋ยว เออ
สั่งเลย
ผมมีมาเอารอบสองอีก
แต่ว่า แต่ว่าเปิดเผยบ่ได้ไอ้บ่ได้เอาไปใส่กับเมียว่าซะ
เออ ห่วย เฮ้ยไอ้วันนี้เอาไปใส่กับเมีย
เปิดเผยมาได้
ว่าสิว่าสิเฮ็ดคลิปรีวิวยาให้นะ
เออ
ไอ้บ่ได้เอาไปใส่กับเมียมันว่าเดี๋ยวเมียสิฮู้เว้ย
แต่ยังมาเปิดเผย
แม่นถ้าเปิดเผยบ่ได้ว่าเป็น
ว่าเป็นใครใช่ไหม
เดี๋ยวบาดใจครับ
อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
โอเคครับ ผมโอเคครับคุณเหรอครับ
บ๊ายบายครับ